ดึงให้ตึงให้ก่อนหน่อยปล่อยเชือกเลย ลมอยู่ฝั่งนี้เลยนะลมไม่ลบมาที่ เอาลงเลยน้องเอา ปล่อยเชือกเลยเดี๋ยวเอา ได้ครับถือเอาขึ้นแล้วกับเรานี่ ถือว่าได้เลยนะครับ ได้แล้วครับไปปลาลักแต่ว่ามันนักเชือกนะครับ เนี่ยกับเชือก พอดีว่าง เอ็นไซนะครับเอ็นไซเอ็นตกปลา 25 ปอนด์มันแต่มันเก่าเลยกับว่างพอขึ้นติดลมถึงก้านนะครับ เลยมาเจียกใจเจียกในร่อน เฉียงนู้นมันเน่ามันเก่าแล้วนะครับ25 ปอนด์เอามาอยู่นะครับ ต้องจ่าย30นะมา เนี่ยครับ ขึ้นได้ประมาณนี้ครับถือว่าโอเคเลยนะครับ ว่าวนกปากนัง นี่ตัวที่3นะครับ